สำนักงานปปช.ภาค 9 และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบค่ะ ร่วมกันแถลงผลงานนะคะในรอบปีโดยพบว่ามีเรื่องของการทุจริตที่สูงขึ้น โดยมีคดีไต่สวนถึง 271 คดีค่ะ วันนี้นะคะทางด้านของสำนักงานปปช.ภาค 9 และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดในพื้นที่ภาค 9 นำโดยนายเกียรติศักดิ์พุทธิพันธ์ผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมืองและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ รักษาราชการแทนผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 ค่ะ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมการแถลงผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ภาค และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยทางนี้สำนักงานปปช.ภาค 9 นะคะระบุว่าผลการปราบปรามการทุจริตมีมติชี้มูลความผิด 3 เรื่องสำคัญค่ะ ประกอบด้วย 1 คดีการจัดจ้างโครงการเช่าเหมารถบัสปรับอากาศ 2 ชั้นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีของนายเศรษฐ์อายุฟรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีขณะนั้นและพวกรวมผู้ถูกกล่าวหา 5 คน 2 คดีโครงการก่อสร้างกลุ่มอาคารปฏิบัติการโรงแรมและการท่องเที่ยว ได้ก่อสร้างเข้าไปในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ คือป่าคลองกะลาเสและป่าคลองไม้ตาย และได้มีการประกวดราคาจ้างโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์โดยมิชอบ และมีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ว่าจ้างในการตัดไม้ป่าชายเลน ซึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติ บริเวณพื้นที่ก่อสร้างมาใช้ในการก่อสร้าง และโครงการก่อสร้างบ่อพักฟื้นสัตว์น้ำขนาดใหญ่จำนวน1ระบบ มีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ว่าจ้างในการนำทรายบริเวณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังมาใช้ในการก่อสร้าง 3 คดีการทุจริตเงินงบประมาณในโครงการเงินอุดหนุนการปฏิบัติธรรมและครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมเฉลิมพระเกียรติที่จัดสรรให้แก่วัดในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและวัดในพื้นที่จังหวัด songkhla สตูลรวม 11 วัด ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาก็คือนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและพวก ซึ่งมีพฤติกรรมในการกระทำความผิดในปีงบประมาณ 2557 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้จัดสรรและก็โอนจ่ายเงินอุดหนุนตามโครงการ ในโครงการปฏิบัติธรรมและครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะในการจัดอบรมให้แก่เด็กเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไป ให้แก่วัดในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี 1 วัดเป็นเงิน 1 ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัด songkhla และก็จังหวัดสตูลรวม 10 วัด เป็นเงิน 6 ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นในโครงการนี้ 7 ล้านบาท ทางนี้คดีต่างๆนะคะทางปปช.ภาค 9 ได้มีการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีและก็หากการชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการนะคะยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุด ผู้ถูกกล่าวหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลจึงถือเป็นอันสิ้นสุด ซึ่งทางด้านนายเกียรติศักดิ์พุทธพันธ์ผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมืองและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ รักษาราชการแทนผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 บอกว่า ภาพรวมปีที่ผ่านมามีปริมาณคดีในเขตพื้นที่สูงกว่าปีก่อน โดยมีการไต่สวนถึง 271 คดี สืบเนื่องมาจากการนำนโยบายป้องนำปราบมาใช้เพื่อตัดวงจรการทุจริต ส่วนกรณีที่เจ้าที่ของรัฐสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิด ทางเจ้าที่ปปช.จะมีการให้ข้อมูลเพื่อดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบ ขณะที่ปัญหาการทุจริตร้องเรียนการกระทำความผิดในพื้นที่ภาค 9 ค่ะ ก็บอกว่ามีความหลากหลายเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรค่อนข้างสมบูรณ์ จึงเอื้อต่อการกระทำความผิด เช่นการก่อสร้าง การบุกรุกพื้นที่ รวมถึงการลักลอบขนของผิดกฎหมาย เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทางเจ้าที่ไปฟังค่ะ
ภาค 9 เองในภาพรวมในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการร้องเรียนเข้ามาสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นสถิตินะครับ สืบเนื่องมาจากการที่เราใช้นโยบายป้องนำปราบนะครับ เข้าไปดำเนินการ ตัดวงจรของการทุจริตนะครับ คือในส่วนที่ เราสงสัยว่าเจ้าที่ของรัฐอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ย ก็จะให้ทีมงานเข้าไป ให้ข้อมูล นะครับให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับก็ในเบื้องต้นนะครับเรามีชมรมสตอง มี ผู้ที่ เป็นภาคีเครือข่ายเนี่ย ให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสก่อนเขาเรียกว่าสกิด นะครับว่าเอ๊ะตรงนี้มีการก่อสร้างตรงนี้ทำท่าว่าจะขาดไม่ครบ ตรงนี้ฮะแล้วเราก็เอาข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ดูพื้นที่ว่าเข้าถึงได้ไหม มีความอันตรายไหมจากนั้นก็จะส่งทีมเข้าไปนะครับทีมที่เข้าไปก็ไม่ใช่ด้านป้องอย่างเดียวนะครับ มีนักสืบมีทีมด้านไต่สวนบ้างเพราะว่า บางประเด็นเกินเยียวยาก็ต้องดำเนินคดีนะครับแต่ในส่วนไหนที่ยังพอแก้ไขได้นะครับ ก็พยายามแนะนำให้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับ ก็ จากที่ผ่านมา6เดือนนะครับก็ มีหลายกรณีที่เราไปดำเนินการแล้วได้ผลดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลักลอบดูดทรายในริมน้ำทำลาย ตลิ่งต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปนะครับมีการเอาโดรนเข้าไปบินเก็บหลักฐาน นะครับแล้วก็ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูนะครับให้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ